เรื่องของเมาส์นะครับ ผมมีความคิดเห็นอย่างไร หกสิบ ล้านเลยนะครับ หกสิบ ล้านปอนด์กับนักเตะสัญญากำลังจะหมด ยังไงก็ไม่ถูก สเปคในการเล่นนะครับ เป็นเบอร์สิบ เบอร์แปด ได้หมด ถนัดในเกมรุกการเชื่อมระหว่างกองกลางไปแดนบนอันเป็นปัญหาของลิเวอร์พูล แอนดรูว์โรเบิร์ตสัน มีเรอัลมาดริดสนใจ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Red Talk อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กับผมท็อปไข่มุกดำ แล้วก็ทีม เค เอ็ม ดี Motion นะครับ วันนี้ใส่เสื้อเชลซีมาเลยนะครับ ตามข่าวที่ออกมาร้อนแรงนะครับ จากอังกฤษเลยนะครับ ว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ แล้วก็เมสันเมาท์นะครับ มีข่าวคู่กันอยู่นะครับ ตัวเลขเคาะกันออกมาที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ ผมออกมาพูดเรื่องนี้ทำไม มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับตลาดนักเตะ เกี่ยวกับการซื้อตัวผู้เล่น เกี่ยวกับวิธีการคิดวิธีการเลือกขั้นตอน detail มากมายนะครับ แล้วก็หลายๆสิ่ง เพื่อนๆน่าจะทราบไว้บ้างนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่บางอย่างก็เป็นลักษณะเฉพาะของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ที่ควรจะเก็บมาฝากกันนะครับ เรื่องของเมาส์นะครับ ผมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คงต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับว่าค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ย จะว่าไปแล้วถ้ามองในทางการตลาดถือว่าค่อนข้างจะแพงอยู่ เพราะว่าเมาส์นั้นเหลือสัญญาก็คืออันนี้เป็นปีสุดท้ายกับเชลซี เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีข่าวมาตลอดนะครับ หกสิบ ล้านเลยนะครับ หกสิบ ล้านปอนด์กับนักเตะสัญญากำลังจะหมด ยังไงก็ไม่ถูกนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หากเรามองในอีกด้านหนึ่งนะครับเมสันเมาท์เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษ สัญชาติอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจของเมาท์ก็คือว่าเขาเป็น homegrown player นะครับ ที่อยู่ในโควต้าที่ดีเหมาะกับการที่จะดึงเข้ามานะครับ แล้วอายุอานาม ยี่สิบ ต้นๆ มันได้นะครับ แล้วก็สเปคในการเล่นนะครับ เป็นเบอร์สิบ เบอร์แปด ได้หมด ถนัดในเกมรุกการเชื่อมระหว่างกองกลางไปแดนบนอันเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลในวงเล็บครับ แม้ว่าหลายคนดูเหมือนกับจะอาจจะเล่นได้ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นโคดี้กักโป หรือว่าเคอร์ติสโจนที่จะ fill ในตำแหน่งนี้ หรือว่าฮาวิเอลเลียตนะครับ แต่ว่าเมาส์มาก็เกิดการแข่งขันในทีมขึ้น แล้วก็ไม่ได้เสียหลายนะครับ ทั้งนี้ต้องไม่ลืมครับว่าโควต้า homegrown player มีความสำคัญลิเวอร์พูลโอเคมีข่าวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือใครก็ตามที่เป็นต่างชาติ แต่ว่าอย่างน้อยครับหนึ่งคนที่ซื้อมาควรจะเป็นนักเตะอังกฤษนะครับ เพื่อที่จะมาเติมแล้วก็เป็นกระดูกสันหลังของทีมนะครับ เหมือนกับที่เคยมีเจมส์มิลเนอร์อยู่ ตอนนี้ยังมีจอร์แดนเฮนเดอร์สัน มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีเคอร์ติสโจนมีฮาวิเอลเลียตนะครับ ก็ถือว่าเป็นแกนที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็จะยืนระยะมีจิตใจการต่อสู้ที่ที่ดีนะครับนักเตะอังกฤษก็ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะพูดถึงเมาส์ในวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะพูดได้ว่าเอ้ยลิเวอร์พูลจริงๆเยอร์เกนคล็อปเองก็ถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะพยายามนะครับแม้ตัวเลขที่ผมบอกหกสิบล้านมันเหมือนแพงแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ซื้อได้นะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เราก็น่าจะจบที่ตัวเลขประมาณนั้นหรือไม่ต่ำกว่านั้นอยู่แล้วนะครับอย่าไปคิดว่าเป็นปีสุดท้ายนะครับสิ่งที่ดีก็คือว่า มันจะ win-win กับทุกฝ่าย win กับทางด้านของเชลซีก็โอเคนักเตะจะหมดสัญญาเขาไม่อยู่ได้ราคาดี win กับเมาส์ที่จะได้ไปเรียกว่า หาประสบการณ์หรือว่าความท้าทายใหม่ลิเวอร์พูลเองก็ตอบโจทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจุดนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คนอื่นๆที่ตกเป็นข่าวนะครับไรอันกาเวนเบิร์ชนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอยู่นะครับกับบาเยิร์นมิวนิกมาเติมมิดฟิลด์เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ผมได้พูดถึงนะครับทั้งแม็กอลิสเตอร์และกราเวนเบิร์ชเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง มีความน่าสนใจตรงที่ว่าลักษณะในการซื้อของลิเวอร์พูล การดีลนะครับเขาเรียกว่ามันมี วิธีการอยู่นะครับลิเวอร์พูลมักจะเรียกว่าผมว่าหลายๆทีมด้วยแหละแต่อันนี้อาจจะตามลิเวอร์พูลพวกเราตามลิเวอร์พูลกันอยู่ก็จะได้ยินเรื่อง story อย่างเงี้ยบ่อยลิเวอร์พูลมักจะมีการคุยกับ ครอบครัวของผู้เล่นด้วย ไม่ใช่มีการดีลกันระหว่างเอเย่นนักเตะกับสโมสรเท่านั้นแต่ว่าเยอร์เกนคล็อปและทีมงานเนี่ยพยายามที่จะเจาะเข้าไปถึง ถึงครอบครัวนะครับแล้วก็มีการใช้บางทีก็ใช้เอเย่นในทีมนะครับเช่นตอนที่ฟานไดไปคุยแล้วก็ ไปดึงเอากักโปมานะครับ ลิเวอร์พูลเองก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ยพ่อของ ทางด้านของกราเวนเบิร์ชเนี่ยก็มีข่าวว่ามีส่วนในการพูดคุยครอบครัวของแม็กอลิสเตอร์ก็มีส่วนนะครับไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของเงินอย่างเดียว นะครับหรือว่าเอเย่นคุยธุรกิจกับสโมสรอย่างเดียวนะครับแต่เป็นครอบครัวคุยกับทีมงานด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่จะเสริมก็คือว่าการที่จะได้นักเตะระดับนี้นะครับแม็กอลิสเตอร์เองก็มีคนต้องการมากมายนะครับเยอร์เกนคล็อปและทีมเนี่ยจะต้องเหมือนกับมีแผนนะครับ เอาไปให้ผู้เล่นเนี่ยดูว่าเอ้ย คุณมาแล้วนะคุณจะมีบทบาทก็คือมี role อย่างนี้ในทีมเล่นแบบนี้แบบนั้นคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของทีมอย่างไรเราจะมีวิธีการเล่นแบบไหนที่น่าจะเหมาะกับคุณส่วนนี้สามารถ apply ไปได้กับทุกคนที่ลิเวอร์พูลเตรียมที่จะดิวเข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ได้เลยนะครับอันนี้กำลังจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันมากกว่าในเรื่องของเงินทองและนักเตะระดับนี้ครับผมพูดง่ายๆ ค่าเหนื่อยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยสัปดาห์ละสมมุติแสนห้า ปอนด์นะครับกับ สองแสน คือคืออาจจะ ห้าหมื่น สำหรับพวกเรามันเยอะแต่ว่าแบบบางทีกับตัวผู้เล่นมันเป็นเงินที่เยอะอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วในเยอะขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเพราะฉะนั้นเรื่องของความสบายใจเรื่องของ สโมสรเตรียมการรองรับอย่างไรเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดคืออะไรหลายๆคนเพื่อนๆคงจะ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับกับข่าวกับภาพแล้วกันนะครับที่เป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับหลังเกม หนึ่งหนึ่ง ในบ้านไบรตันเมื่อคืนนี้นะครับมีภาพกอดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่นะครับโอ้โหเล่นข่าวกันเยอะเลยครับฟาบริซิโอโรมาโนสื่อต่างๆโซเชียลนี่ระเบิดเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมกอดนานจังวะ <laughs> คือคือมันก็น่าสนใจนะครับไปคุยอะไรกันนะครับก็ก็แน่นอนครับเป๊ปก็คงจะชอบแหละนักเตะระดับนี้นะครับแต่แต่ที่ผมพูดมา สองสาม ประเด็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเชื่อว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเราไม่หลุดมีการคุยกันมาแล้วคุยทั้งครอบครัวคุยทั้งกับตัวนักเตะว่ามีแผนการอย่างไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับก็ก็ไม่น่าพลาดนะครับกาเวนเบิร์ชหรือใครเองก็ตามที่จะมาผมเชื่อว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาที่มากกว่าเรื่องเงินแล้วก็มากกว่าอันดับไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่ๆนะครับปิดท้ายกันเล็กน้อยนะครับที่ขาออกกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็เรียกว่าก่อนข่าวของเมาส์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหนึ่งวันก็คือมีข่าวแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับ มีเรอัลมาดริดสนใจนะครับค่าตัวประมาณสี่สิบล้านนะครับผมก็พยายามไปแกะดูนะครับสุดท้ายเนี่ยที่มาที่ไปข่าวมันน่าจะมาจากสื่อสกอตนะครับ Scottish Daily Mail นะครับสื่อในเครือของ Daily Mail นั่นเองแล้วก็โอเคใครพวกเราเพื่อนๆที่ชอบอ่านเว็บไซต์ Daily Mail ก็คงจะเห็นข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คนอื่นๆก็เล่น ข่าวตามกันเข้ามานะครับว่าจะเอาไปเล่นแบ็กซ้ายให้กับทีมโน่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็คิดว่ามองโดยรูปการและอายุยี่สิบเก้าด้วยคงไม่ได้ง่ายนะครับอาจจะเป็นข่าวปั่นข่าวอะไรมากกว่านะครับแล้วก็หรือเป็นข่าวลือกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งซื้อทั้งขายในเรื่องของตลาดนักเตะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าคือดูให้สนุกแล้วกันเพราะว่ามันมีทั้งจริงทั้งไม่จริงเราก็ใช้วิจารณญาณประกอบกันไปนะครับแล้วก็ใช้การวิเคราะห์กันไปนะครับเราสามารถเป็นข่าวกับทุกคนในโลกได้แต่ว่าเอ๊ะมันจะมีที่น่าจะเป็นจริงๆเนี่ยสักกี่คนแล้วก็มีความเป็นไปได้สักกี่คนรวมถึงขาที่จะไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วก็ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแน่นอนว่าในเรื่องของการซื้อขายต้องร้อนระอุเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นยังไงก็เตรียม เต็มคาราเบลนะครับ อย่างน้อยก็ถึง สี่ คนแน่ๆในการที่จะซื้อมานะครับ นักเตะอังกฤษต้องมีอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นใครก็ลุ้นเอานะครับ วันนี้มีข่าวกับเมสันเมาท์อยู่นะครับ หรือว่าแม็กอลิสเตอร์ที่ว่าได้แน่ๆจะได้หรือเปล่า แล้วมีใครอีกครับที่เพื่อนๆอยากได้ คือเห็นแล้วล่ะในคอมเมนต์ก็มักจะแสดงความคิดเห็นกันมาและ choice จริงๆก็ดีมากๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมานะครับ ช่วงฟุตบอลมันใกล้ปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลแบบนี้นะครับ ก็คงจะต้องมีเรื่องเหล่านี้แหละครับ มาคุยกันใน Deep Red Talk นะครับ ก็ฝากวันนี้ฝากเอาไว้นะครับ เป็นเรื่องตามกระแสนะครับ อี พี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องก่อนเกมกับ เซาท์แฮมป์ตัน นะครับ ก็เตรียมที่ติดตามกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ